คือไม่คิดไม่ฝันมันสามงวดติดมันเป็นไปได้ยากมากแล้วเจ๊ก็ไม่คิดว่าความฝันเจ๊จะมาอีกสามงวดติดแต่ทุกคนจริงๆเข้าใจเจ๊ด้วยนะคะพี่ๆเจ้ามือจ๋า ขออภัยด้วยนะถ้าทำอะไรไปให้ใครไม่พอใจนะคะเพราะว่า ไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้จริงๆอ่ะค่ะเจ๊ไม่รู้จริงๆจากใจเลยไม่ได้ตอแหลนะคะใครจะหาว่าเจ๊ตอแหลก็ได้เจ๊เจ๊ไม่เจ๊แบบ เจ๊ไม่สนเพราะว่าเจ๊เป็นคนแบบนี้จริงๆมาตั้งแต่แรก ทุกวันนี้คนดูสองร้อยก่อนหน้านี้คนดูสองร้อยเป็นคนยังไงคนดูเท่านี้ก็เป็นคนแบบเดิมนะคะ เออเจ๊ต้องแบบขออภัยกับทุกๆคนด้วย เจ๊ชี้แจงได้นะเนี่ยมันคือเรียกความฝันเจ๊จริงๆมันอยู่ในสายด่วนหมดใครจะมาเถียงก็ได้ ใครมาเถียงก็ได้เลขสายด่วนวงในเจ๊ไม่ใช่สูตรคำนวณเป็นมาจากความฝันอ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไปแล้วนะหนึ่งงวดนะคะสองหนึ่งหกอีกหนึ่งงวด สองหนึ่งหก สองหนึ่งหกเคยให้ดูไปแล้ว สองหนึ่งหกเจ็ดสองห้าคือเป็นความฝันหมด นะคะ ทุกคนรู้ทุกคนที่ติดตามเจนุก อุ้ยหายไปละ เป็นความฝันค่ะ ความฝันทุกคนรู้ ความฝันจริงๆ อ่ะเจได้มายืนยันแล้วนะ ทุกคนค่ะ เจ็ดพัน คนที่ดูอยู่ตรงนี้เจนุกได้มายืนยันทุกๆคนแล้วนะคะว่าเลขเจ สายด่วนวงในเป็นความฝันเจไม่ใช่วงในล็อกให้ไม่มีวงในรัฐบาลล็อกให้เจอะไรทั้งนั้นไม่มีเกิดไม่มีเลขล็อกไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะมันเป็นความฝันและเซนส์เจล้วนๆฉันมีหลักฐานมายืนยัน อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง เจนุกมีหลักฐานมายืนยันเห็นไหมและทุกคนก็หลายคนที่ติดตามเจอยู่หน้าเนี้ยเขารู้ว่าเจฝันกินเนื้อเจมาเล่าให้ฟังตลอด เจ็ดห้าศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด แปดหนึ่งสาม สามหนึ่งห้าอันนี้คือเลขที่อยู่ในสายด่วนทั้งนั้น ขอบอกเลยนะคะ ขออภัยด้วยพี่พี่เจ้ามือจ๋ากองสลากจ๋าขอพูดอีกหนึ่งรอบขอจะพูดทุกๆรอบเลยเพราะ เพราะว่ารู้สึกผิด แต่จริงๆก็ มันเราไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรเนาะมันเป็นความฝันเจ๊จริงๆอะค่ะเจ๊ถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจขออภัยด้วยนะ นะคะ เออทุกคนขาระวังปลอมนะคะตอนนี้คนปลอมเพจเจ๊เยอะมากๆแอบอ้างเอาสายด่วนไปลงแอบอ้างเอาดึงคนเข้ากลุ่ม ระวัง หลักๆหลักมานานแล้วฝันก็บอกทุกคนจริงๆจูนจุ๊บจะรู้หลายคนที่ตามเจนุกมาก่อนหน้านี้จะรู้ดีทุกคน เจ๊คือเป็นเลขฝันเจ๊ที่เข้าเจ๊ฝันดีมาสามงวดติดแล้วเป็นเพราะว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเมตตาอยู่ทุกคนขา ฝันเลขฝันล้วนๆค่ะเห็นปะ มันอยู่ในความฝันหมด ฝันแม่นจริงๆอ่ะ งวดที่ตรงๆทุกทุกคนจ๋า หกพันเก้าร้อย คน เจ๊อยาก เอาตรงเอาตรงนะเอาตรงๆนะเขาพูดเลยว่าเจ๊ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ขอแค่สามงวดติดอ่ะ ไม่รู้ว่างวดที่สี่จะมาไหมนะทุกคนต้องเข้าใจเจ๊เจ๊อะขอพรกับตัวเองไว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดไว้ตั้งนานแล้ว ถ้าเราแบบเป็นคนให้แนวทางอ่ะเราอยาก คือมันแค่เป็นความใฝ่ฝันของคนให้แนวทางคนคนหนึ่งอ่ะที่แบบว่าอุ้ยถ้ารัฐบาลฉันเข้าสามตัวสามงวดติดก็คงจะดีเนาะ อะไรคนคงจะรู้จักฉันเยอะฉันเคยคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ให้แนวทางแรกๆอ่ะ เออ นะคะเจ๊ก็คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่เจ๊ให้แนวทางแรกๆเลยตอนที่คนดูร้อยสองร้อยแบบมันก็ได้แต่คิดอะเนาะว่าสักวันหนึ่งแบบถ้าฉันให้ ให้แนวทางรัฐบาลแตกสามตัวติดสามงวดติดถือจะเป็นยังไงวุ้ยมันคงยากน่าดูเลยเนาะอะไรเงี้ยขอสักงวดนึงก็ดีใจแล้วก็แค่คิดอะ เออแล้วปรากฏมันก็เป็นจริงๆอะเนาะ เออนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะจริงๆฝันเป็นเลขฝันค่ะ สารภาพเลยไม่มีวงในไม่มีการไม่มีใครมาล็อกให้ นะคะขอพูดหนึ่งรอบเรื่องเพจปลอม วันหน้าเจฝันอีกนะคะ เออเนาะ อยากจะบอกว่าเป็น เอฟ ซี มานานแล้ว ที่ออกเจ็ดสองห้าได้เกือบสองแสน สองหกหนึ่งได้สี่ห้าหมื่นวู้คนนี้ถูกสามงวดติดเลยเหรอ เอาตรงเจดีใจมากนะเดี๋ยวเจ๊กำลังจะไปแก้บนเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ถ้าใครอยู่เขาใหญ่ก็ไปเจอกันได้เนาะเจ๊เจ๊กำลังจะออกละ นะคะเพราะว่าเจ๊พูดกับพ่อไว้ว่า ถ้าเลขเข้าทุกงวดลูกก็จะไปหาพ่อทุกงวดเจ๊ไปทุกงวดเลย ไม่เคยผิดคำพูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบคนที่มีสัจจะวาจานะคะฟังเจ๊ไว้นะเวลาเราบนขอพรอะไรไว้เราต้องรักษาคำพูดนะคะเจ๊เป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องรักษาคำพูดมากนะคะเออ พูดอะไรไว้ต้องทำให้ได้ เมื่อวานเข้าวันนี้ไปเลยนะคะแค่นี้จบ เมื่อวานเลขเข้าวันนี้ไปหาพ่อเพราะเจ๊คิดว่าพ่อให้เพราะเจ๊เหมือนเจ๊รู้สึกว่าเจ๊ฝันที่เขาใหญ่ เข้าใจใช่ปะ เกิดจากบารมีแท้ๆฝันแม่นมากๆสามตัวสามงวดติด เจ๊พอใจละ ต่อให้งวดหน้าจะเป็นไงก็ช่างแต่เจ๊พอใจพอใจแบบมากๆมากๆแบบจนล้นอะ ต่อให้งวดหน้าจะหลุดก็ยอม ฟังเจ๊ไว้นะต่อให้งวดหน้าจะหลุดก็ยอมเพราะเจ๊โคตรพอใจเจ๊ทำถึงฝันได้แล้ว เจ๊ทำถึงฝันได้แล้วค่ะ มันยากมากๆทุกคนทุกคนขอถามคำหนึ่งยากไหม รัฐบาลไทยสามตัวเข้าสามงวดติดทุกคนว่ายากปะ โคตรยากแบบ บุญบารมีต้องมีจริงอ่ะอ่ะเจ๊ก็ยอมรับว่าเอ้ยดวงเจ๊บุญบารมีเจ๊อาจจะมีเนาะที่เคยทำมานานก็ถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริง
ไม่มีเหรียญเลย ไม่มีเหรียญเลย
เป็นผักทอด เนาะ ยากมากนะ แต่เจดีใจนะทุกคนถูกแบบบางคนถูกเป็นล้านถูกสองแสนสามแสนห้าแสนแปดหมื่นเก้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นโอ้โหแบบ ทุกคนมาขอบคุณเจเยอะมาก ยากมากจริงๆทุกคน เอาตรงนะ ทำได้ขนาดเนี้ย เจแม่งโคตรภูมิใจเลย พอใจมากๆแล้ว เจคิดว่าเจไม่มีทางที่จะทำแบบนี้ได้ละ มันยากมากๆแหละสามตัวสามงวดติดเนี่ยเนาะ จริงๆโคตรแบบเกินความคาดหมายของเจนุกเลยอ่ะ เจนุกก็แค่เป็นอีเจ๊คนคนหนึ่งอ่ะ อยากรู้ว่าใครถูกถูกกับเจ๊ไม่กี่งวดละ ไหนใครถูกหนึ่งงวดพิมพ์หนึ่งงวดใครถูกสองงวดพิมพ์สองงวดใครถูกสามงวดพิมพ์สามงวด อยากรู้จริง อยากรู้ หนึ่งค่ะปังมาก ไหนถูกกี่งวด ไหนถูกสามตัวกับเจ๊ไม่กี่งวดแล้ว แม่ปังมาก ไหนถูกสามตัวกับเจ๊ไม่กี่งวดละ ถูกหนึ่งงวดเพิ่งตามครั้งแรกได้มาหนึ่งแสน อือหือ หนึ่งงวด ขออภัยกับพี่ๆเจ้ามือด้วยนะ นะคะถ้าพี่ๆเจ้ามือดูเจอยู่นะคะเจนุขออภัยด้วยนะจริงๆ ขออภัยจากใจเลยค่ะ เจไม่คิดว่าเลขเจจะมาจริงค่ะขอขออภัยค่ะจริงนะ ขออภัยพี่ๆเจ้ามือทั้งหลายด้วยนะถ้าทำให้ใครไม่พอใจนะ ขออภัยด้วยนะคะ
โอ้นี่ก็ติดน้ำตาเรียบร้อยแล้ว ไปเอาไอ้สกอตเทป เอารองเท้าจี้
หนึ่งงวดค่ะ ขออภัยนะนะคะพี่พี่เจ้ามือจ๋า เจนุกไม่ได้มีเจตนาแบบ ไม่ดีอ่ะเพราะว่าเจไม่รู้ว่าเลขมันจะเข้าอ่ะ อย่าโกรธอย่าถือสาเจนุกเลยนะนะคะเจก็ มันเป็นความฝันเจค่ะเจไม่รู้ว่าเลขมันจะเข้าอ่ะเนาะ ต้องขอโทษพี่ๆเจ้ามือเยอะหลายๆคนเลยอ่ะ เพราะรู้เลยว่าโดนหนักนะคะแบบขอโทษจริงๆค่ะเจไม่รู้จริงๆนะคะถ้าทำอะไรให้ใครไม่พอใจขออภัยด้วยนะ ทุกคนขา เจนุกนะให้ทุกคนไปทำบุญนะคะ ไม่ต้องโอนเงินมาทำบุญให้เจเจไม่อยากได้ ไม่อยากได้ขอให้ทุกคนไปทำบุญทุกคนขา กดเข้ากลุ่มเข้าลิงก์ด้านล่างได้เลยกลุ่มเจนะ เข้าลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ